มาเข้าที่รวมพลเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่
5 ธันวาคม 2562 เป็นวันคริสต์มาส และในช่วงวันที่ 28 และให้ประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ประชาชนอาจเดิน
กำลังพลของฝ่ายปกครอง ที่ร่วมมาเป็นสักขีพยาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ฤดูหนาว ประกอบกับ มาตรงกับวันคริสต์มาสและดังนั้นก็เป็น ภารกิจที่สำเฉลิมฉลองความสุขร่วมกับญาติพี่น้อง และในขณะงานของ พวกเราในวันนี้ แล้วแต่ตอนต้นนะครับ ในส่วนของตำรวจเราเองนั้นใช้คนเข้ามาท่องเที่ยวหรือจัดงานรื่นเริงนั้น ให้ ได้ รับความปลอดภัยอย่าง สมบูรณ์ร้อยวัสดุอุปกรณ์ให้มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอุปกรณ์ในการกวาดล้างอาชญากรรมในวันคริสต์มาสและช่วงเทศกาลปีใหม่
ยกลง ลง มือลง เอาละเบีย
ตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามสุดโรง พิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมัน ไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามสุดโรงพิทักษ์สันติราษฎร์ ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเราร้ายเพื่อประชา ไม่ยอมเป็นมิตร ผู้ผิดกฎหมาย ผู้ร้าย กล้าตายเรื่อยมาเรือของเราเราเชื่อเราตำรวจเรามี
ส่วนหนึ่งถนนที่เป็นจุดเสี่ยงอันตรายก็คือตรงแยกสารตม จากอำเภอภูเรือที่ตัดลงไปทางอำเภอวังสะพุง ผมในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดเนี่ยผมได้ออกคำสั่ง เจ้าพนักงานจราจรชั่วคราวในห้วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย ห้ามไม่ให้รถบรรทุกหนักใช้เส้นทางนี้เนื่องจากมันเป็นเส้นทางที่อันตราย และก็ถ้าเผื่อรถที่ไม่ชินเส้นทางหรือรถที่มีสภาพไม่มีความสมบูรณ์พร้อมในการขับขี่เนี่ยอาจจะเกิด อันตรายสำหรับ ผู้เดินทางนั้นได้